สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดของดาวโจนส์นะคะ ให้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ในงวดวันที่ 18 เดือน 4 ปี 63 นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าชุดดาวโจนส์วันนี้นะคะ จะมีชุดไหนกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลให้กับจ๋าด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ก็ลองนะคะลองเอาไป ลุ้นดูนะคะสำหรับชุดดาวโจนส์ในวันนี้นะคะ ตัวเลขนะคะจะมีเข้านะคะมีหลุดนะคะเลขนะคะ ก็ ด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ ก็ลุ้นด้วยความระมัดระวังเนาะ ก็ยังไงนะคะก็ใช้ความระมัดระวังเยอะๆเลยนะคะสำหรับเลขชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดาวโจนส์นะคะมีชุดไหนบ้างนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ มาเริ่มกันที่นะคะดาวโจนส์นะคะเข้าวันที่ 18 เดือน 4 ปี 63 เนาะดาวโจนส์จะออกตี 4ในเวลาประเทศไทยนะคะ วิ่ง 7 นะคะ ชุด 2 ตัวนะคะ 79 76 73 75 นะคะ 4 ชุดนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ชุดของดาวโจนส์นะคะ มานะคะ อีกหนึ่งชุดต่อมานะคะ ฟัน0รอง9นะคะ ชุด 2 ตัวนะคะ 0 9 6 9 4 0 7 0 01 นะคะ 06 3 2 4 5 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 7 4 0 4 0 9 9 0 0 0 9 6 8 1 0 0 1 4 7 1 0 และ 160 นะคะ โดย @ads นะคะ อันนี้นะคะชุดของดาวโจนส์นะคะ เช้าตี 4วันนี้นะคะ ต่อมานะคะ ดาวโจนส์ชุดนี้นะคะ วิ่งลูด1นะคะ ในงวดวันที่ 18 เดือน 4 ปี 63 นะคะ ลูด1เนาะ 13 14 15 16 นะคะ 18 และ 19 นะคะ ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ ชอบก็ตามได้นะคะ ชุดดาวโจนส์ในวันนี้นะคะ และต่อมานะคะอีก 1 ชุดสุดท้ายนะคะ ดาวโจนส์วันที่ 18 เดือน 4 63 นะคะ ตัวเลขนะคะให้มาก็จะมีนะคะ 37 36 39 38 33 34 30 นะคะ 46 49 47 48 67 97 66 99 68 98 นะคะ ตัวกันนะคะ 07 08 09 06 04 และ 03 นะคะ ส่วนตัววงไว้นะคะก็จัดได้นะคะเลขชอบเนาะใครนะคะที่อยากลองนะคะ อยากลองดาวโจนส์อยู่ก็ลองลุ้นดูนะคะ ชอบชุดไหนนะคะ ก็นำไปลุ้น กับ ดาวโจนส์ดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ